ได้อยู่
เอามะปรางช่วงนี้เป็นไงบ้างอัปเดตชีวิตกันหน่อยสิเรา
ในชีวิตได้ค่ะช่วงนี้ก็ถ่าย
<laughs> เออจะไม่ใช่หรือจะอยู่ตามกีฬาอย่างเดียวเลย
ไม่ได้อยู่แต่กีฬาแล้วก็กลับมาถ่ายละครแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะก็ช่องวันค่ะสามสิบเอ็ด
อืม
ใกล้จะ on air แล้วด้วยค่ะ
อ๋อเหรอแสดงว่าถ่ายมาสักพักแล้วสิถ้าอย่างนั้นนะ
ประมาณสักสองสองสองเดือนสามเดือนได้
อ่าเรื่องอะไร
ชื่อเรื่องจิตสะกดแค้นค่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีแข่งรถสิ้นเดือนค่ะ
เออ
ก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆรออยู่ด้วยค่ะ
แต่ เราจัดการยังไงระหว่างเรื่องของเนี่ยโปรเจกต์ส่วนตัวกับงานงานละครในวงการ
ก็พยายามจัดตารางให้มันไม่ชนกันด้วยค่ะก็ส่วนใหญ่คิวละครก็จะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะล็อกไว้อยู่แล้วอะไรเงี้ยคิวที่เรามีแข่งเราก็จะแจ้งทางกองไว้ล่วงหน้าค่ะ
แต่ยืนยันว่ายังทำงานวงการบันเทิงอยู่ไม่ได้ไม่ได้เล็บตัวเองออกมา
ทำเออทำอยู่ หนูยังไม่ไม่ได้ออกไปไหนค่ะก็จริงๆทำงานในวงการอยู่ค่ะแต่ว่าเพิ่งกลับมาเล่นละครด้วยค่ะ
เออ อืม เออเพราะไม่ค่อยเห็นงานในวงการเท่าไหร่ในวงการบันเทิงหมายถึงละครนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ค่ะก็เพิ่งกลับมารับเพราะว่าก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบน่าสนุกด้วยค่ะก็ก็เลยแบบว่ารับเล่นค่ะ
อืม
เมื่อมีความสนใจหลายๆอย่างโปรเจกต์ส่วนตัวใช่ไหมคะ
อ่า
งานละครก็น้อยนับรับน้อยลงไหม
น้อยลงเออใช่
ก็จริงๆก็อาจจะน้อยลงด้วยเพราะว่าทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราเราก็ทำงานเป็นโปรเจกต์ by โปรเจกต์ไปอาจจะไม่ได้รับสามสี่เรื่องต่อปีหรือว่าอย่างนั้นมันก็จะแน่นเกินไปก็จะเป็นทีละเรื่องไปทำทีละโปรเจกต์แล้วก็จะได้ทำในสิ่งที่แบบเราชอบด้วยได้เล่นกีฬาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็โอเคค่ะ
อ่า อ่า
ปกติก่อนหน้านี้ที่มีงานแน่นๆงานละครแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมางานละครน้อยลงเรารู้สึกว่ามันคือ
ค่ะ
เออชีวิตปัญหาเออ
ความพอดีแล้วใช่ไหม
แต่รู้สึกว่าเราได้ออกไปใช้ชีวิตมากขึ้นค่ะก็คือได้ออกไปทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองชอบอย่างจริงมาตีกอล์ฟมันก็เป็นหนึ่งในงานเหมือนกันก็เป็นการทำงานที่ได้ทำในสิ่งที่ชอบด้วยได้ออกกำลังกายด้วยแล้วก็จริงๆก็ได้เงินด้วยค่ะ
เออ เออ เออ
แข่งรถก็ได้เงินด้วยเหมือนกัน
ก็ไม่เออ เออใช่แข่งรถเราก็ไม่ทิ้งไง
ใช่ใช่
จริงๆระหว่างแข่งรถกับกอล์ฟไปชอบยังไงมากกันแบบ
จริงๆตีกอล์ฟบ่อยกว่าค่ะเพราะว่าแข่งรถเราก็คงไม่สามารถออกไปแข่งได้เรื่อยๆมันก็ต้องรอตามรายการอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างเยอะด้วย
เออ
ก็เลยแข่งรถแข่งรถน้อยหน่อยค่ะช่วงนี้ใช่ค่ะเพราะปีนี้กลับมารับละคร
เออมันเดียวหน่อยใช่ไหม อืม
แล้วคนที่สนามแข่งเขาเขาเขาไม่คิดถึงตายหรอครับพี่
เออใช่
ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เจอเพราะว่าก็เหมือนกับเนี่ยแหละค่ะสกลับมาถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
อ่า
แต่ก็
เขาบ่นคิดถึงบ่อยไหมครับ
สลับสลับ
สถานเอาถามถึงสถานะความรักตอนนี้ก่อนเลยเป็นไงบ้าง
ก็โอเคเรื่อยๆค่ะทำงานเยอะไม่ค่อยได้เจอกันค่ะ
เออ เอ๊ะพอมันไม่ได้เจอกันมันจะมีช่องว่างไหมทำให้อาจจะเออ
แบบว่า
คุย
ไม่ค่อยโอเคอย่างเงี้ยหรอคะ
เออไม่ค่อยโอเคเออเพราะว่าไม่
แบบไม่ได้ไม่ไม่ได้คุยกัน
ไม่ค่ะก็คุยกันตลอดค่ะคุยกันทุกวันค่ะอัปเดตชีวิตกันทุกวันค่ะ
ได้ค่อยได้คุยกันอ่ะ อืม
แต่ก็ได้แอบเห็นความหวานจากลูกของคนอื่นจากลูกของพี่นุ่นลูกของ
เออใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่
ไปลองพูดแบบ
คือ
คนคนอื่น
ใช่ใช่เพราะว่าไปสนามแข่งก็พี่นุ่นก็ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็จะไปอยู่แล้วค่ะ
อืม
ไม่เราก็จะมีรูปคู่ในแบบนั้น
ใช่ก็เป็นใน
รูปในของส่วนตัวเองไม่มี
เป็นเป็นในแบบนั้นค่ะแต่จริงๆหนูก็ลงของตัวเองด้วยนะคะ แต่จะไม่ค่อยได้เห็นกัน
เราหาเวลามาเจอกันว่าคุยกันยังไงบ้างพี่อาปาย
ค่ะก็เหมือนอ๋อก็โทรคุยกันค่ะวิดีโอคอลคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆปกติจะขับรถไปหาแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่ค่ะแต่ถ้าเดี๋ยวว่างก็คงไปค่ะ
เออ อ่า
มีโอกาสที่จะแบบพัฒนาอะไรไปไกลกว่านี้ไหม
ก็ตอนนี้ยังเหมือนเดิมค่ะ จริงๆหนูมีโปรเจกต์ที่ยังแบบต้องใช่ยังมีโปรเจกต์ที่เดี๋ยวกำลังจะทำเป็นโปรเจกต์ใหญ่เลยก็เดี๋ยวรอรอก่อน
ว้าว
ก็เลยเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ก็เลยยังไม่ได้คิดอะไร
อ่ะเบรกเบรกไว้ก่อนใช่ไหมเรื่องความแบบว่า
ใช่ไม่ไม่ไม่ได้เบรกอย่างนั้นนะ
ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้เดินหน้าไม่ได้ว่าคิดว่า
ยังไม่ได้มีแผนที่แบบเป็นเกี่ยวกับคู่อะไรอย่างนี้
จะแต่งงงแต่งงานหรืออะไรเออ
เป็นโปรเจกต์ที่ยังไม่สามารถแบบไปแต่งงานได้อะไรอย่างเงี้ยทำงานก่อน
เออ แล้วเป็นโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่างงี้เป็นวงการเกี่ยวกับวงการไหนยังไง
ก็ ก็วงการบันเทิงแต่เป็นความชอบของเราเหมือนกันค่ะ
เอา
อะไร
ยังบอกไม่ได้อะตอนนี้
หรืออะไร วงการเพลงแล้วเนี่ย
<laughs>
ต้องมีซิงเกิลเออ
ยัง ก็กำลัง work work อยู่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามมันจะมีหลายหลายอันอยู่ใช่ใช่ค่ะ
เออโปรโปรเจกต์นี้จะสิ้นสุดที่จะได้เห็นตอนนี้
เออภายในปีนี้ไหม
จะเดบิวต์เลยไหม
ก็ กำลังกำลังกำลังอยู่ในช่วงแบบประกอบร่าง
อ่า
เออ
อยู่ค่ะ ก็ น่าตื่นเต้นนะเนาะไม่ต้องพูดกันเลย
ปล่อยเสร็จ
คือคือกำลังทำงานกันอยู่อย่างหนักเลยค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม พอพอปล่อยเสร็จปุ๊บก็พร้อมแต่งเลย
ก็ก็ยังค่ะ
เออ
ไม่หลงกลไม่หลงกล
ใจเย็นนะ
ยังค่ะยังค่ะ ก็ขอขอแบบโปรเจกต์นี้ขอให้ออกมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
ขอแบบฟินตรงนี้ก่อนค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณ
เดี๋ยวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ